อ่าเดี๋ยวมาดูน้องแนทนะครับ หลังทำเสร็จทันทีเลย นี่เพิ่งออกจากห้องเราก็จับตัวมารีวิวกันเลยนะครับอ่าหน้าผากดูมีออร่าเสริมโงเ่เฮงเป็น ออร่า เศรษฐีนีมากๆเลยอ่าถามนิดนึงครับน้องแนทเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะ
อืม แล้วใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะไม่ประมาณยี่สิบนาทีได้นะคะ
อ๋อก็ไม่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 ได้กังวลอะไรมากมายระหว่างทำด้วยเนาะ
ไม่กังวลค่ะ
อ่าแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วเห็นรูปหน้าผากตัวเองเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดูละมุนมากขึ้นนะคะไม่เป็นคือเมื่อก่อนนี้มีปัญหาช่วงหน้าผากจะมีร่องแต่ตอนนี้คือแบบหน้าผากจะดูละมุนมากขึ้นค่ะ
อืมโอเคก็ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวนะครับไม่มีรอยเขียวช้ำไม่เห็นเลยนะครับแต่
ไม่มีเลยค่ะ
คุณหมอจะทำเปิดบาดแผลอยู่บริเวณหน้าผากด้านบนนะครับบนศีรษะนะครับก็จะเป็นอยู่ระหว่างร่องเส้นผมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ก็มีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่ทำศัลยกรรมบ้างเอ่ย
ค่ะมาที่นี่ได้เลยนะคะคุณหมอเก่งมือเบามากเลยค่ะดูไม่มีรอยเขียวช้ำเลย
อืมโอเคก็ยังไงฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ